เดียวกันเก้าคน ท่านเป็นบุตรคนหัวปี ครอบครัวของท่านประกอบอาชีพค้าขาย และทำสวนอยู่ที่อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ชีวิตในวัยเยาว์ของหลวงปู่ ท่านเหมือนเด็กตามชนบททั่วๆไป แต่มีนิสัยกล้าหาญเด็ดเดี่ยว เชื่อมั่นในตนเอง ไม่ยอมใคร มักจะเป็นผู้นำของเด็กในตลาดวัดสิงห์ บ้านของหลวงปู่ท่านอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ตัวท่านเองและบรรดาเด็กๆในละแวกนั้น มักชอบลงว่ายน้ำแข่งกัน และเกาะเรือพ่วงเป็นที่สนุกสนานตลอดทั้งวัน อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่เด็กชายสุขกำลังว่ายน้ำเล่นกับเพื่อนฝูง มารดาได้ออกมาตามหาด้วยความเป็นห่วง พอมาเห็นเล่นน้ำอยู่กับพรรคพวก จึงดุและเรียกให้ขึ้นจากน้ำ ด้วยความซุกซนของท่าน จึงทำเป็นหูทวนลม มารดาจึงเอตโรเป็นการใหญ่ พร้อมกับคาดโทษต่างๆนานาและพูดประชดไปว่า หากไม่ขึ้นมาแล้วก็
หากไม่ขึ้นมาละก็
ไม่ต้องขึ้นมาอีกเลย
ไม่ต้องขึ้นมาอีกเลย
ด้วยความทิฏฐิมานะของวัยเด็ก พอเห็นเรือโยงแล่นผ่านมา เด็กชายสุขจึงพุ่งตัวออกจากฝั่งว่ายน้ำไปเกาะเรือโยง แล้วไต่ขึ้นไปนั่งบนเรือโยงลำนั้น เรือลำนั้นได้แล่นผ่านหลายจังหวัด พาท่านออกจากบ้านเกิด ได้เร่ร่อนพเนจรในที่สุด และได้มาอาศัยอยู่ในเขตจังหวัดนนทบุรี แถบย่านวัดโพทอง หรือวัดโพบางเขนในปัจจุบันท่านครองชีวิตตั้งแต่วัยเด็ก จนย่างเข้าสู่วัยฉกรรจ์ที่จังหวัดนนทบุรี ในช่วงนั้นได้รู้จักกับหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อสมบุญ ด้วยอัธยาศัยที่ต้องกัน จึงมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันเป็นพิเศษ ในที่สุด ก็เลยตกลงแต่งงานอยู่กินฉันสามีภรรยา ช่วยกันประกอบอาชีพค้าขาย จนมีบุตรชายคนหนึ่ง ชื่อสอน เกตเวชสุริยา และได้ร่วมกันทำมาหากิน จนสร้างฐานะให้แก่ครอบครัวอย่างเป็นปึกแผ่นมั่นคง พออายุได้ยี่สิบปีเศษ ท่านคิดจะบวชให้บิดามารดา เพื่อทดแทนพระคุณ ตามธรรมเนียมประเพณีของผู้ชายไทยทุกคน ที่นับถือศาสนาพุทธ และได้ปฏิบัติสืบทอดกันมา กล่าวคือ เมื่ออายุย่างเข้ายี่สิบปีบริบูรณ์ ก็จะเข้ารับการอุปสมบท บวชเป็นพระภิกษุ เพื่อศึกษาพระธรรมวินัย และขัดเกลานิสัย เพื่อให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรม เพื่อการดำรงชีวิตอยู่อย่างมีผู้คนนับหน้าถือตา ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงตัดสินใจเข้าบรรพชาอุปสมบท เมื่อเข้าวัย ยี่สิบสอง ปี ณ พัทธสีมาวัดโพทองล่าง ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ระแวกบ้านของท่าน โดยมีพระอาจารย์เชย จันทสิริ เจ้าอาวาสวัดโพทองล่าง เป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อบวชเป็นพระภิกษุแล้ว หลวงปู่ท่าน ก็ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดนั้น และได้ศึกษาพระธรรมวินัย จนบังเกิดศรัทธา ซาบซึ้งดื่มด่ำในรสพระธรรม อีกทั้งยังได้ศึกษาวิปัสสนากรรมฐาน กับพระอุปัชฌาย์